ตรงนี้มันเป็นถ้าเป็นกรณีที่โครงการใหญ่ๆที่มีการ ต้องมีการยืนราคานานๆหรือต้องมีการพิจารณาผลนานๆนะคะแนะนำว่าท่านควรจะครอบคลุมเพราะว่า อย่างถ้าเป็นวงเงินที่เกิน5ล้านขึ้นไปต้องมีการยื่น หลักประกันการเสนอราคาใช่ไหมคะตอนที่ผู้ค้าเขาขอหลักประกันมาก็จะเป็นระยะเวลาตามที่ท่าน ยืนราคาไว้ นะคะ อันนี้ก็ต้องครอบคลุมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมา ทำหนังสือขอขยายเวลาทีหลังนะคะ30วันพอไหมคะ ประมาณ30วันนะคะท่านก็ใส่ไป30วัน หัวข้อถัดมานะคะเป็นการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับ ท่านอยากแต่งตั้งตอนไหนดีคะ ที่เขามีแยกให้เลือกนะคะเนื่องจากถ้าบางงานใช้ระยะเวลาในการพิจารณาผลนานๆนะคะ ก็เกรงว่าคณะกรรมการที่มีการแต่งตั้งตั้งแต่เราแต่งตั้งตั้งแต่เราเพิ่มโครงการนะคะตั้งแต่รายงานขอซื้อขอจ้าง กว่าจะดำเนินการมาตรวจรับพัสดุเนี่ยกรรมการชุดนั้นอาจจะมีการบางท่านเกษียณไป ทำให้แบบว่ามีปัญหาต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการใหม่นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าพอจะทำสัญญาก็มีการแต่งตั้งนะคะจะได้อยู่ในช่วงระยะเวลาที่สามารถ ชุดนั้นสามารถตรวจรับงานได้เลยนะคะถ้างานเราไม่นานมากเราจะเอาเป็นแต่งตั้งพร้อมรายงานขอซื้อขอจ้างเลยดีไหมคะ เราก็เลือกเป็นแต่งตั้งพร้อมรายงานขอซื้อขอจ้างค่ะ มันก็จะเป็นผู้ลงนาม ผู้ลงนามของการขออนุมัติรายงานขอซื้อขอจ้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะท่านก็กดปุ่มบันทึก กดตกลงนะคะบันทึกข้อมูล จากนั้นก็กดไปที่ขั้นตอนที่2เอกสารแต่ละหัวข้อแต่ละช่องที่เรากรอกเอาไว้อะค่ะก็จะถูกดึงมาอยู่ในหน้านี้แหละนะคะ ถ้าตรวจสอบแล้วเรียบร้อยไม่ต้องแก้ไขอะไรนะคะท่านก็กดปุ่มบันทึก กดตกลงบันทึกข้อมูลค่ะ และไปขั้นตอนที่3หน้านี้ก็จะเป็นหน้าเหมือนตรงเทมเพลตอะค่ะที่เรามีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงจะดึงหน้านี้มาให้ จะเป็นหน้าที่ท่านสามารถกดพิมพ์ เพื่อที่จะเอาเอกสารอันนี้ไปออกเลขที่วันที่ได้นะคะเราก็พิมพ์เก็บเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไปทำหัวข้อถัดไป ท่านกดกลับสู่หน้าหลักค่ะ ถัดมานะคะเราจะมาแต่งตั้งคณะกรรมการนะคะท่านก็กดไปที่รายละเอียดทับแก้ไขของการแต่งตั้งคณะกรรมการ คณะกรรมการของงานก่อสร้างนะคะ ก็จะมีคณะกรรมการกำหนดราคากลาง คณะกรรมการพิจารณาผล คณะกรรมการตรวจรับ แล้วก็ผู้ควบคุมงานนะคะ ท่านจะสังเกตว่าแต่ละคณะก็จะมีปุ่มเพิ่มรายชื่ออยู่ด้านหลังนะคะ แต่ด้านบนไม่มีปุ่มเพิ่มรายชื่อ คณะกรรมการกำหนดราคากลาง เราจะไม่ได้แต่งตั้งในหน้านี้นะคะ ถ้าเราไปแต่งตั้งในเมนูด้านนอกนะคะ ให้ท่านนะคะกดขีด3ขีดด้านซ้ายมือค่ะ จากนั้นนะคะกดไปที่ประกาศจัดซื้อจัดจ้าง ในส่วนนี้ก็จะมีเมนูเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านเลือกมาที่การแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลาง เข้ามานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาที่มีโครงการเยอะแยะนะคะ ท่านก็กดค้นหาขั้นสูง ใส่เลขที่โครงการที่เป็นงานจ้างก่อสร้างนะคะ งานอาคารของเรานะคะ เข้าไปกดค้นหา ก็จะมีข้อมูลนะคะ ของรายการเราขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยนะคะ ท่านกดปุ่มรายละเอียดทับแก้ไข เข้ามาก็จะเจอค่ะ การแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลาง มีปุ่มเพิ่มรายชื่อด้านหลังนะคะ เราจะมาเพิ่มรายชื่อของกรรมการชุดนี้นะคะ 3 ท่านเช่นเดิม ประธาน 1 กรรมการ 2 นะคะ โดยกดเพิ่มรายชื่อ แว่นขยายสีเขียวนะคะ ตรงกลาง กดค้นหาค่ะ และเลือกชื่อได้เลยค่ะ เลือกชื่อมานะคะ ทีละท่าน มี 3 ท่าน ตำแหน่งจะเป็นประธาน 1 กรรมการ 2 นะคะ เลือกเสร็จก็จะมีข้อมูล ท่านก็ไปเลือกตำแหน่งของคณะกรรมการนะคะ กดบันทึก ตกลงบันทึกข้อมูล ก็จะมีชื่อของท่านนั้นขึ้นมา ทำแบบนี้นะคะ 3 ท่าน ได้ทั้ง3ท่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ท่านใดที่ยังไม่ครบ3ท่านบ้างคะ